สวัสดีค่ะ พบกันในช่องแสงเทียนพาถักนะคะ วันนี้จะมาพาทำดอกไม้ ห้ากลีบห้าสีน่ารักแบบนี้นะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี ไหมพรมนะคะ ขนาดสี่พลาย สีที่ใช้นะคะ ก็จะมีสีม่วง สีเหลือง สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีชมพูนะคะ แบบนี้ หรือว่าใครจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ อุปกรณ์อื่นนะคะ ก็จะมีสายวัด เข็มโครเชต์ใช้เป็นหัวทองเบอร์สามทับศูนย์ กรรไกร ตัดด้าย ตัดไหมนะคะ เข็มเย็บไหมพรม มีแค่นี้นะคะ เราจะมาเริ่มถักกันเลย เริ่มแรกนะคะ ก็ทำ โซ่นะคะ อันนี้นับเป็นโซ่แรกไปเลยนะคะ เพราะเวลาทำจะได้ไม่มีไม่มีปมนะคะ จะได้ไม่หนา นับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ โทษที นี่นะคะ พอได้ ห้าโซ่แล้วนะคะ รวมรวมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ แทงลงไปที่ โซ่แรกนะคะ เลื่อนห่วงผ่านแบบนี้ ปลายไหมนะคะ เราก็เก็บมาด้านนี้เลย เริ่มต้นถักนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็ม ตรงนี้นะคะ เราดึงให้ตึงหน่อยก็ได้ มันหลุดไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ถัก F หรือว่าพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปที่จุดเดิมนะคะ หนึ่งหลัก โซ่สอง พันหัวเข็ม แทงเข็มที่ โซ่ถัดไปนะคะ แล้วก็เก็บปลาย เก็บปลายไหมพรมไปเลย แบบนี้ โซ่สอง แทงลงที่จุดเดิมนะคะ เท่ากับว่าเป็น V นะคะ ตรงนี้ โซ่สอง แทงเข็มที่โซ่ถัดไป เมื่อกี้เราถักไว้ห้าโซ่นะคะ ถัก F โซ่สอง F ที่หลักเดิมนะคะ F ที่ช่องเดิม โซ่สอง แทงลงที่โซ่ถัดไป ถักเย็บโซ่สอง แทงลง ตรงหลักเดิม จะเห็นว่าได้หลักนะคะทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ จะต้องได้สิบหลักนะคะ โซ่สอง แล้วก็แทงที่ โซ่สุดท้ายนะคะ ตรงนี้ เก็บเก็บปลายไหมไปพร้อมนะคะ โซ่สอง แทงลง หลักเดิม นี่นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดสิบ สิบหลักนะคะ จบแถวด้วยโซ่สองแล้วก็ เราจะนับจากตรงนี้นะคะเข้ามา หนึ่งสองแล้วก็มาแทงเราตรง โซ่ที่สามตรงนี้แล้วก็เลื่อนห่วง ล็อกไว้หนึ่งครั้ง ตัดปลายนะคะ แล้วก็ดึงแน่นๆตึงๆ จะได้แบบนี้ มองเห็นชัดไหม ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พักสีแดงไว้ก่อนนะคะ หรือใครจะทำสีแดงต่อก็ได้แต่ว่าเราจำเป็นต้องตัดก่อนนะคะ จากนี้เราก็จะเอาไหมพรมนะคะสีม่วง จะเอาสีไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ มานะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะเราจะจับแบบนี้แล้วก็ พลิก เข็มสอดเข้าไป ทำเหมือนตอนเราเริ่มโซ่นะคะ ดึงให้ตึง คราวนี้ เราก็พันหัวเข็มนะคะจับ นิ้วกลางนะคะจับ ไว้แบบนี้แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาแทงเข็มลงตรง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะดูไอ้ เราจะมาแทงเข็มลงตรงจุดที่เรา เอ่อ ที่เราทำหลักนี้นะคะ อันนี้เราพันหัวเข็มไว้ใช่ไหมคะแล้วก็มาแทงเข็มตรงนี้ แล้วเราก็ควัก ควักไหมขึ้นมาถักเอฟ แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มอันนี้เราอยู่ตรงตรงตรงจุดเดียวกันกับที่เราทำหลักในแถวเมื่อกี้นะคะ แทงลงที่ที่เดียวกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็ มาถักนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้จะเป็น หลักอีฟนะคะตรงนี้ แล้วก็ แทงเข็มลงไป ทะลุมาทางนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ห้า ห้าหลักนะคะสอง สาม สี่ ห้านี่นะคะได้ F ห้าหลักนะคะ จากนั้น เราก็จะมาถักลงตรงนี้ F ห้าหลักเช่นกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะจะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะมา เราจะมาถักตรงนี้นะคะตรงหลัก F ตรงนี้ พันหัวเข็มแล้วเราก็ มาแทงเข็มตรงหลัก F ตรงนี้ ถัก F นะคะห้า ห้าครั้งห้าหลักเหมือนกัน สอง สาม สี่ อันนี้แหละคือหลักที่ห้านะคะหลักที่ห้าเราจะรวบแค่หนึ่งครั้งก่อนนะคะ นี่นะคะเหลือไหมไว้ สองเส้นในเข็มนะคะ แล้วเราก็ตัดปลาย ตัดปลายนะคะแล้วก็ เอา ไหมพรมสีอื่นนะคะมาเปลี่ยนนะคะ จะใช้สีเหลืองนะคะนี้ แล้วก็จะเหลือปลายไว้นะคะไว้ไว้ผูกกับเส้นนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวสีเหลืองนะคะมาตรงนี้ ทีนี้เราก็เอาเข็มค้างไว้ก่อนนะคะ เข็มค้างไว้ก่อนแล้วเราก็มามัดนะคะ มัดสีเหลือง กับสีม่วงนะคะเข้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ มัดยังไงก็ได้นะคะให้แน่นนะคะ แล้วก็ดึง นะคะดึงตึงๆจะได้ไม่หลุด ส่วนอันนี้นะคะเราก็จะพันหัวเข็ม ส่วนเศษเศษไหมนะคะเราก็ เอาพาดไปด้านหลังนะคะตรงนี้เราพันหัวเข็มไว้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราแทงลงตรงหลักคราวนี้เราจะมาแทงลงตรง ตรงโซ่ ตรงหลักที่เราแทง นี้นะคะตรงนี้ เห็นไหมคะตรงนี้ หลักเดียวกันกับที่เราแทงเย็บตรงนี้นะคะแทงลงไปเลย แล้วก็แทง ขึ้นมา ผ่าน ช่องตรงนี้ เห็นไหมคะจะมีช่องอยู่ อาจจะงงๆหน่อยนะคะ แล้วก็เกี่ยว อยากจะถักให้ดูทุกกลีบเลยนะคะ จะได้ค่อยๆดูไป ถัก F เลย คราวนี้ พอเราถักตรงนี้ F หนึ่งหลักแล้ว เราก็จะวนมาถัก F ตรงนี้นะคะ F ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม แทงเข็มลงไป แล้วก็เอาผ่านเข้ามาในช่องตรงนี้ ส่วนปลายของไหมเราก็ถักเก็บไปเลยนะคะ ถัก F ห้าหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พอได้ F ห้าหลักนะคะ ตรงนี้ แล้วก็พันหัวเข็มไว้ ส่วนแล้วเราก็จะมาถักนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่ โซ่ที่เราทำสองไว้ในแถวเมื่อกี้ แล้วก็ถัก F นะคะ ลงไปห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ F ห้าครั้งนะคะ ก็พันหัวเข็มไว้ เราจะมาถักตรง F ตรงนี้นะคะ แทงขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ถัก F ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดิมนะคะ พอหลักที่ห้าเราจะรวบแค่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เหลือไว้ไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัด เหมือนเดิม ทีนี้เราก็เปลี่ยนสีไหมพรมนะคะ ใช้เป็นสีชมพูนะคะ อย่าลืมเหลือปลายไว้ผูกนะคะ แล้วก็ นี่ทำแบบนี้ เหมือนเดิมก็คือเดี๋ยว วางลงก็ได้นะคะ จะได้ถนัดผูกหน่อย ผูกสักสองครั้งก็ได้นะคะ ผูกครั้งแรกก็ไม่ต้องดึงตึงเท่าไหร่ ครั้งที่สองค่อยดึงให้ตึงๆหน่อย ได้สองกลีบแล้วนะคะ ต่อไปกลีบที่สามก็พันหัวเข็มเหมือนเดิม ปลายปลายไหมแล้วก็ เอาทบไปด้านหลังนะคะ อันนี้เราพันหัวเข็มแล้วเราก็จะมาแทงลงตรงจุดที่เราถักอีฟตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตรงตรงตรงช่องโซ่ที่เราถักอีฟด้านล่างตรงนี้ แล้วก็แทงเข็ม เข้ามาในรูด้านข้างของสีเหลืองตรงนี้นะคะ ในรูนี้ แทงเข็มขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นก็ เกี่ยว ไหมขึ้นมา พร้อมกับถัก F นี่นะคะ พอได้ตรงนี้แล้วหนึ่งหลักเราก็จะมาถัก ด้านข้างของสีเหลืองตรงนี้นะคะก็คือหลักตรงนี้หลัก F ตรงนี้ ถักพร้อมกับเก็บปลายของไหมไปด้วยนะคะ ถักเหมือนเดิมนะคะ ห้า F สาม สี่ ห้านะคะได้ครบ ห้า F แล้ว ทำเหมือนเดิมคราวนี้พันหัวเข็มไว้ แล้วก็มาถักลงในช่องที่เป็นโซ่ด้านบนตรงนี้นะคะโซ่สอง ถัก F ห้าครั้งนะคะลงเหมือนเดิมสอง สาม สี่ ห้า นะคะพอได้ห้าแล้วเราก็จะมาถัก F ลงตรงนี้นะคะ โดยแทงขึ้นมาตรงนี้ พันหัวเข็มถัก F ห้าหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ พอหลักที่ห้านะคะรวบสองเหมือนเดิมเหลือสองค้างไว้ ตัดปลาย จำง่ายๆนะคะหนึ่ง หนึ่งกลีบหรือว่าหนึ่งสีนะคะจะใช้ หลักทั้งหมด สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดรวมตรงนี้ตรงนี้ห้าตรงนี้ห้าตรงนี้ห้านะคะ รวมเป็นสิบเอ็ด คราวนี้เราจะเปลี่ยนสีนะคะใช้สีแดง ก็เหมือนเดิมนะคะผูก เออเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ค่อยผูกนะคะเรา ต้องเอาไหมเข้ามาเกี่ยวไว้ก่อนแบบนี้ แล้วเราก็จะผูก นี่ค่ะ กลีบที่สามแล้วต่อไปจะเป็นกลีบที่สี่นะคะทำเหมือนเดิมเลย พันหัวเข็ม แล้วก็แทงเข็มลงไปที่หลักที่เราทำ F เหมือนเดิมนะคะตรงนี้ แทงลงไปแล้วก็ทะลุมาด้านข้างของสีชมพูตรงนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถัก F ต่อไป เราจะมาถักที่ด้านข้างของสีชมพูตรงนี้นะคะหลัก F ตรงนี้ ถัก เอฟ ห้าหลักเหมือนเดิมนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ตรงนี้ห้าหลักนะคะแล้วก็ถักตรงนี้เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พอได้ห้าเราก็จะ วนมาถักตรงหลักตรงนี้นะคะ หลัก F ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะพอหลักที่ห้าเหมือนเดิมเลยเหลือไว้แบบนี้แล้วก็ตัด ต่อไปสีสุดท้ายนะคะ สีสุดท้ายก็เป็นสีฟ้า มัดนะคะ ถ้าใครที่จำได้เลยนะคะก็ สามารถไปถักต่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องดูต่อจนจบก็ได้ นะคะมาได้ตึงๆกลีบสุดท้ายแล้ว เหมือนเดิมเลย ผ่านหัวเข็ม แล้วก็จะมาแทงลงตรงหลักตรงนี้นะเหมือนเดิม หลักที่เราถักเอฟนะคะ แทงขึ้นมาตรงนี้ อย่าลืมเก็บ ปลายไหมด้วยนะคะ นี่นะคะถักเอฟ ต่อไปก็เหมือนเดิมมาถักด้านข้างตรงนี้นะคะ ถักเอฟ อุ้ย โทษทีนะคะ ถักเอฟห้าหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาถักด้านบนตรงนี้นะคะ หนึ่ง เราไม่ต้องไปสนใจปลายไหมตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลัง สอง สาม สี่ ห้านะคะ คราวนี้จะมีปลายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็เก็บถักเก็บไปฝั่งนี้เลย เราจะถักตรงนี้นะคะ ตรงเป็นตรงจุดที่เราเริ่มทำโซ่ เหมือนเดิมถัก ห้า เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ มันเลยทำ ดูทำยากนิดนึง นี่นะคะ พอได้ห้ากลีบนะคะ กลีบ เอ่อ ที่เป็นกลีบที่ห้านะคะ เราจะไม่ต้องเหลืออันนี้ไว้นะคะ เราจะถักจนครบห้าเลย แล้วก็ ล็อกไว้สักหนึ่งครั้งนะคะ คราวนี้ ตรงนี้เราก็ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เราล็อกไหมไว้หนึ่งครั้งแล้วเราก็ตัด ตัดปลายนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ คราวนี้เราก็จะใช้เข็มนะคะ มาเย็บ วิธีการเย็บก็ไม่ยากนะคะ ปลายของไหมที่เหลือตรงนี้นะคะ ที่เราเริ่มต้นเราก็เก็บมาด้านหลังตรงนี้ก็ได้ ยัดยัดเข้ามาในช่องตรงนี้นะคะ นี่แบบนี้ ทีนี้เราจะเริ่มเย็บนะคะ สีฟ้าตัวนี้ จะแทง จะแทงไปฝั่งไหนก็ได้นะคะ ที่จริงแต่ว่าจะแทงมา เออพอดีเราจะเก็บปลายไหมนะคะ ฝั่งนี้ดีกว่า เราจะเห็นว่าเราทำหลักไว้เหมือนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะ แทงเข้าไปที่หลัก ที่เรารวบของ F ตัวแรกนะคะ ตรงนี้ แทงผ่านไปแบบนี้ ดึงให้ตึง จากนั้นเราก็จะแทงผ่านตรง สีม่วงนะคะ ตรงที่หลักแรกเหมือนกัน ดึงให้ตึง จากนี้ก็แทงผ่านสีม่วง เออ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองตรงนี้ แทงผ่านมาที่สีเหลืองหลักแรกตรงนี้ ดึงให้ตึง เหมือนเดิมแทงสีชมพู ฝั่งนี้มาทะลุฝั่งนี้ แล้วก็มาแทงสีแดงฝั่งนี้ทะลุมาฝั่งนี้ กลีบสุดท้ายนะคะ แล้วก็แทงสีฟ้าฝั่งนี้มาทะลุสีฟ้าฝั่งนี้ นี่นะคะเราก็เย็บครบทุกกลีบนะคะจะได้เป็นแบบนี้แล้วก็ดึงตึงๆ พอดึงตึงเสร็จแล้วนะคะแนะนำว่าให้ เรามัดนะคะกับปลาย ที่เริ่มต้นเมื่อกี้ จะได้แน่นๆหน่อย มัดสักสองครั้งนะคะ นี่แบบนี้รับรองว่าไม่หลุด จากนั้นนะคะเราก็จะเก็บ เก็บปลายของ เก็บปลายไหมพรมที่เหลือนะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะเราแทง แทงไปยังไงก็ได้นะคะให้ หลุดเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะแทงกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ แค่กันไม่ให้หลุดเฉยๆแทงมาด้านนี้ก็ได้ แบบนี้ แล้วก็ตัดได้เลย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็อาจจะแทงเข้าไปที่สีม่วงก็ได้ แทงทะลุสีม่วงออกมา หรือว่าจะใช้เข็มโครเชต์ก็ได้นะคะในการเก็บเศษแต่ว่า ถ้าให้แนะนำใช้เป็นเข็มดีกว่าเพราะว่าเข็มมันจะแน่นกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเศษฝั่งนี้ก่อนนะคะเห็นไหมคะจะมีเศษ อันนี้เราก็ไม่ต้องยากอะไรนะคะเพราะเรามัดไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ตัด ดึงนิดดึงนิดนึงนะคะเวลาก่อนจะตัดก็ดึงนิดนึง ดึงให้ตึงนิดนึงแล้วก็ตัด นี่นะคะ คราวนี้เราจะมาจัดกลีบนะคะ ให้สวยๆหน่อย นี่นะคะ งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดให้ดูกันนะคะ นี่นะคะขนาดจะอยู่ที่สองนิ้ว สองนิ้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ